โอเคก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง belleiki นะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมรถไฟฟ้านะครับผมที่ผมได้ทำการติดตั้งและ modify เองนะครับผมแถมไม่พอยังปรับจูนเองอีกต่างหากนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหนเดี๋ยวไปชมกันครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าความแรงของรถไฟฟ้ามันเป็นแบบประมาณไหนนะครับผมเองก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องมารอชมกันดูครับครับช่างจูน
สวัสดีครับ
ดีครับวันนี้จูนรถไฟฟ้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยากได้แบบไหนก็สั่งได้
โอ้โหจูนเองเลยเหรอครับเนี่ยคันนี้
ใช่ครับ
เอ้า ว่า
ครับพี่
วันนี้เราจะไปทำการ test รถไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปให้คนดูได้ดูเนาะว่ารถที่เราประกอบเนี่ยมันจะวิ่งได้ไหมแล้วจะวิ่งอยู่แบบไหนเนาะ โดยที่เราจะ ลองไป test ให้ทุกคนได้ดูเนาะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามารีวิวรถกันหน่อยไหม
ได้ครับ
นี่นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับมันคือคันที่ผมเคยทำการส่งไป modify นะครับแล้วก็วิ่งกันอยู่ที่ประมาณ 130G ประมาณ 400 กว่าเมตรนะครับผมแล้วก็วันนี้เราไม่มีตัวขี่นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนขี่เองแล้วก็ไป test ให้ทุกคนได้ดูเดี๋ยวให้ดูแบตก่อนแล้วกันอ่ะแบต รีวิวอย่างแรกเลยนะครับเป็นแบตก็จะเป็นแบตลิเธียมนะครับก็ทำการแพ็คเองนะครับหลังจากที่ตัวกล่องนะครับ control นะครับที่ระเบิดไปเนาะ ก็เดี๋ยวเรามา ให้ทุกคนได้ดูนะครับอันนี้เป็นแบตที่ผมแพ็คเองนะครับแล้วก็ติดกันฉนวนกันไฟเรียบร้อยนะครับแล้วก็หุ้มท่อ PVC แล้วก็ข้างนอกเราก็จะใส่เป็น ใยสับปะรดนะครับผมก็เอาไว้คุมนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็จะมีการต่อนะครับใช้ไฟนะครับแล้วแบตก็จะอยู่ประมาณ72โวลต์30 แอมป์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแบตที่เล็กนะครับกระทัดรัดแล้วก็ ถ้าวิ่งกันอยู่60 50อยู่ประมาณ 70-80 โลถ้าวิ่งความเร็วประมาณสัก120 100 120 130ก็จะอยู่ประมาณ40 โลนะครับอันนี้หมายถึงว่าแช่ยาวๆนะครับหมายถึงแช่ลากยาวๆนะครับ ล้อเราก็จะเป็นล้อ QS นะครับ 3,000 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับนี่ นะครับเป็นล้อจากจีนนะครับ ประมาณนี้นะครับล้อตัวนี้ก็จะรับกระแสนะครับโวลต์อยู่ที่ 60 ถึง 72 นะครับสามารถใช้แบต 60 โวลต์ได้นะครับ60 โวลต์ได้แล้วก็สามารถใช้ 72 โวลต์ได้นะครับแต่จริงๆแล้วแบตที่ 72 โวลต์เนี่ยเวลาชาร์จเต็มมันจะอยู่ประมาณ 84 83 นะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับอยู่ประมาณนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างบนที่ผมเคยถ่ายคลิปไปตอนที่ว่าผมจะทำโปรเจกต์รถไฟฟ้านั่นมันจะรองรับตั้งแต่ 96 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นแบตตัวนี้ก็ไม่น่าพอนะครับถึงเอามาใส่ล้อก็อาจจะวิ่งได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับผมเพราะว่าล้อมัน ต้องการไฟที่เยอะนะครับโวลต์ที่เยอะนะครับ ประมาณนั้น นี่ก็ที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นกล่อง World Toy นะครับ EM 150 ตัว standard นะครับ นี่กล่องตัวนี้ก็ จะรองรับนะครับไฟที่ 72 โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ max โวลต์นะครับก็อยู่ที่ 100 โวลต์นะครับ ถ้าใช้แบต ตัว 84 โวลต์ชาร์จเต็ม 100.8 โวลต์ก็จะสามารถใช้กล่องตัวนี้ได้อยู่นะครับกล่องตัวนี้ก็ยังรองรับอยู่นะครับแต่ผมมีกล่องที่รุนแรงมากกว่านี้นะครับก็จะเป็นตัว EM 260 นะครับก็จะรุนแรงกว่านี้เยอะเพราะว่าเราจะใช้กล่องตัวนั้นแล้วก็จะใช้ล้อที่อยู่ข้างบนบ้านนะครับที่เป็น 3,000 วัตต์แต่รองรับ กระแสได้ถึง 96 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้า 108 โวลต์บวกกับกล่อง EM 260 ก็น่าจะวิ่งกว่านี้เยอะมากๆนะครับแต่อันนี้คือเราเป็น step ที่เรามีอุปกรณ์มีของแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะครับเพราะล้อตัวนี้ก็เป็นล้อที่ผมซื้อมานานแล้วนะครับซื้อมานานแล้วนะครับจำราคาไม่ได้นะครับผมอันนี้คือเพิ่งประกอบเสร็จเลยนะครับก็ยังไม่ได้ลอง test อะไรมากมายนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะลองไปขี่ให้ทุกคนได้ดูว่า มันจะประมาณไหนเดี๋ยววันนี้อาจจะจูนประหยัดแล้วลองขี่ให้ทุกคนได้ดูว่า feeling มันจะประมาณไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นแบบว่าประมาณ วิ่งแบบใช้งาน จูนประหยัดจูนใช้งานแล้วก็จูนแรงนะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวไปเจอเนาะที่ถนนที่เราจะลองกันเลยเนาะโอเคครับจูนซื้อของรถใจตลาดอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับไปชมกันเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะจูนนะครับเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรประหยัดเนาะแบบประหยัดเดี๋ยวมาดูว่าความแรงของแบบประหยัดมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว เร็วไหม
เร็ว
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจูนแบบประหยัดมันจะประมาณไหนนะครับ test กันแบบ เร็วๆเลยนะ นี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่า แบตชาร์จเต็มมันอยู่ประมาณไหนนะครับ มันก็คล้ายๆเรือนไม้นะครับอันนี้แบตชาร์จเต็มอยู่84นะครับ 84.19 เห็นไหม84เนาะ เห็นนะโอเคมาเดี๋ยวมา test ให้ดู ตรงนี้นะ เกียร์หนึ่งเนาะ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้แบบประหยัด พูดแบบไม่อันนี้เลยนะ ผมว่าอันเนี้ยแม่บ้านก็ยังขี่ได้ นะสำหรับแม่บ้านหมายถึงว่าเกียร์หนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกียร์สองนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่คือเกียร์สอง เกียร์สองนะครับ อุ้ยเริ่มมา <laughs> เริ่มมา เกียร์สองผมมองว่าน่าจะประมาณเหมือนแบบ
ธรรมดา
ไปจ่ายตลาดแบบว่าเร่งรีบนิดนึง
รีบ
ก็ อย่าลืมนะครับว่าช่วงชูดอ่ะมันไม่เร็วก็จริงแต่ว่าพอไปจังหวะแบบเริ่มไปจากตรงเนี้ยสักประมาณสัก5 20 30 เมตรอ่ะมันก็เริ่มปื๊ดไปแล้วนะเกียร์สองนี่ผมมองว่าหน้าสกูปปี้น่าจะโดนสกูปปี้เดิมๆน่าจะโดน เดี๋ยวเรามาดูเกียร์สามแบบประหยัดประหยัดกันบ้างนะครับ เกียร์สาม เกียร์สามนี่จะเป็นซิ่งแล้วนะ อันนี้ไม่น่าได้แล้ว น่ายกล้อได้นิดหน่อย เกียร์สามนี่ยกล้อได้เลยนะครับเกียร์สามนี่ก็จะประมาณเหมือนรถ ถ้าเทียบเหรอ ก็ประมาณรถ150เดิมๆไหม
น่าจะได้
น่าจะได้นะแต่อาจจะช้ากว่านิดนึงอาจจะประมาณ125เดิมๆแล้วกันแต่หมายถึงความเร็วปลายนี่เยอะกว่าแน่นอนนะแต่ในเรื่องของการ กระชากการดึงตัวหมายถึง torque อ่ะน่าจะประมาณ
ไป 25
125 เดิมๆแต่มีสุดนะคือปื๊ดตื้อตื้อตื้อนี้นะประมาณนั้น อ่ะเรามาดูแบตเมื่อกี้เราลองไป3 run แบตลดไหมมาดูนะครับ เมื่อกี้ 84.19 ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เหลือ 83.44 นี่คือแบบประหยัดนะครับ ถือว่าประหยัดมากลดไปแค่โวลต์เดียว <laughs> ไม่ถึงโวลต์ด้วยประมาณ
ครึ่งประมาณ50 0.5
เกือบประมาณ 60-70% ของ1โวลต์ ก็ถือว่าเป็นยังไงบ้าง
แรง
แรงไหม
1 1 2ธรรมดา3พอเริ่ม3ปุ๊บแรง
แรงเลยเหรอถ้าสายตาเองมองว่าเทียบเท่ากับประมาณรถอะไร
ก็
ประมาณ125ไหมเดิมๆแต่ว่าน่าจะแซงเนาะ
125เดิมๆได้
ประมาณนั้นเนาะ ก็ EP นี้จะประมาณนี้เนาะ
ถ้าต้น
ต้องให้ทุกคนลองเอาไป คิดกันดูว่าถ้าเราจูนประมาณเนี้ย แบบประหยัดไฟฟ้าสุดๆเลยเนี่ย เราจะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมแต่สำหรับผมนะในความคิดของผมนะ ผมว่าใช้ได้แล้ว เพราะถ้าเกียร์สามเนี่ยแม่บ้านถือว่าน่ากลัวแล้ว
อาจจะช็อก
อาจไม่ถึงอะแต่มันก็ดึงอะเองลองไหมล่ะ
คนแก่ ก็ได้
เกียร์สามอะอันนี้จูนแบบประหยัดประหยัดเลยอะลองดูดิ เนี่ยเดี๋ยวผมให้น้องผมลองดูนะ แบบว่าจูนแบบประหยัดเลยนะ ระวังด้วย นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยไม่ต้องไกล เดี๋ยวดูนะครับ ประมาณรถอะไรวะคนดู ผมว่ามันไม่ใช่125เดิมๆนะ <laughs> มันเร็วกว่านะผมว่า อันนี้คือจูนแบบประหยัดนะครับคนดู ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ปัดให้ก็ลอย
ฮะ
เปิดนิดเดียวก็ลอย
มันจะประมาณรถอะไรได้วะ
ถ้าว่า
อ่ะให้คนดูคอมเมนต์มาแล้วกันว่าประมาณรถแบบไหนเนาะ เพราะเราจับ
จำไม่ถูก
เพราะเราไม่ค่อยขี่รถเดิมๆกันอ่ะแต่ถ้าให้เปรียบกับ53ยังไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ แคมท่อก็ยังไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
น่าจะประมาณถ้าว่า feel ผมนะประมาณ
เหมือนรถไล่ล้อไล่สเตอร์อย่างนี้ไหมไล่ท่ออย่างนี้ไหมแต่ไม่ใส่แคมอ่ะ
ถ้าว่าสมมติเหมือนรถสกูปปี้แบบนี้เหมือนตอนนี้มันเหมือน ไล่ข้างไล่เม็ดนั่น
อ๋อ
เหมือนไล่เม็ด
แต่เร็วกว่า
เร็วกว่า
อ่า
เร็วกว่า ประมาณถ้าว่า100%อ่ะ
อืม อืม
เร็วกว่าประมาณ65
หก
ความเร็ว
อืมประมาณนั้นใช่ไหม
เพราะว่าต้นชูด เร็ว
อืม โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปศึกษาอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะมาจูนให้ทุกคนได้ดูเนาะกับ อันนี้จูนแบบประหยัด คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบว่าจูนแบบใช้งาน นี่ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าความเร็วมันจะประมาณไหน ผมเองก็อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวให้ทุกคนดูและคอมเมนต์มาบอกแล้วกันว่าประมาณไหนแล้วกัน แต่อันเนี้ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันว่ามันเหมือนรถอะไร <laughs> ผมเองก็มันก็ดูไม่ออกจริงๆ <laughs> แต่มันก็เร็วนะ
แต่ความรู้สึกผมเหมือนไล่ข้าง
ใช่ไหม
เดิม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 ไล่เม็ด
ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าเนาะ น่าจะอีกสัก 2-3 วัน <laughs> เดี๋ยวเราอัปเดตรถน้ำมันก่อน <laughs> เพราะทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่ โอเค ขอบคุณมากครับ น้องวา สวัสดีครับ